แต่เน็ตในโรงงานส่งแรง
หัวขี้ลายเลยเดี๋ยวเติมใหม่ๆ ชิ้น
แต่เน็ตในโรงงานส่งเร็ว
ไปใส่
กินเนี้ยเปิดประตู
นี่เปิดไว้เลยเปิดไว้เลย แต่ว่ามีคนถอดไปฮื้อเลย
ยังวันเนาะ
มีคนถอดต้องทมอนทอดแท้ๆแล้วลงไปกินเนื้อมากินนี่ ทอดเนื้อแดดเดียว ปลาแดกสมพักถึงตัว ไอหมูมา300เป็นหมูแดดเดียว
หมูอยู่หน้าเซเว่นเมื่อคืนนี่มีแต่หนังเนาะว่าสิซื้อ เหลือแต่หนังโคโลเว้ย
เดี๋ยวอบตแล้วโอ้ไม่ได้เงินอบตของเขาเลย ทุกกูเขากูขึ้นนี่ฟ้าๆ ยันแต่น้ำมันแห้งไหล แต่นั้น แต่วันหนึ่งเขาอุ่นข้าวเหนียวนะ อุ่นข้าวเหนียวเราก็เลย หุงข้าวเจ้าต่อยันน้ำแห้งดังซี่ซี่ซี่เลย ปิดไว้เลย พอดีหรอวะสุกอยู่ มามามากินข้าวเที่ยงเลยเนี่ย เห็นเขาเจ้าก้อยเนื้อมาเศร้าก็ยากก้อยเนื้อน้องของเขาเจ้ากรรมการเลือกตั้งไหมที่ไหนมาก้อยไหม
มาไปซื้อเมื่อคืน
ฮะ
เมื่อคืนเขาเจ้าเขาเนื้อมาขายอยู่
ใส่อยู่เนี่ย โอ้ยมันบ่แซ่บเนื้ออยู่นี่บ้านนี่ กินแล้วก็พอปานนั้นล่ะ สู้กินบ้านเฮาบ่ได้เด้ บ้านเฮานี่ ใหม่ๆเนี่ยเต้นยึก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 อยู่โอ้ยคักเลย อากาศดีไหมมื้อนี้ไหม แต่เมื่อวานนี่แล้ว เริ่มอุ่นแล้ววัน อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์ อากาศอุ่นฮอด21องศาก็สิเปิดพัดลมพู้นแหล้วเบิดอาทิตย์พู้นแหล้วอาทิตย์หน้า ปลาแดกบองปลาแดกบองมาเด้อกินข้าวมาเด้อพี่น้องเอ้ย น้องมังปะโอน เฮ็ดงานครับเฮ็ดงานครับมื้อนี้ ทำงานทำงาน งานบ่มีเวลาไหลบ่มีเดียว สบันแห่งเป็ดขอบคุณหลายๆครับผม ยืนหลายอย่างหลายกับปวดเอวปวดขาเบิดแล้วล่ะบ่เป็นตาเฒ่าเลยมาลูกสาวโตว่า บ่เป็นตาเฒ่าแล้วเฒ่ามาแล้วก็ตาย ตรงนี้ล่ะ กินข้าวครับกินข้าวทอดเนื้อครับ ขอบคุณหลายๆครับผม แม่นผู้ใดเนาะนี่เนาะ เบิ่งก็สิเฮ็ดช่องอยู่ดอก มันเป็นนั่น แอดเข้ามาก็เลยจำบ่ได้เนาะ บ่ได้ไล่หลายก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับผมกินข้าวเที่ยงนำกันครับไต้หวันเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว มามาครับผม ทอดหมู เครื่องแดดเพราะว่าหัวตะตากมื้อเช้า <laughs> กับปลาแดกบองครับ ต้มผัก เอาสุกแล้วล่ะแต่ข้าโค้งเขาก็กินดอก แหนมบ่ได้เอาแว่นมาเลย แหนมบ่เห็นดอก มามาครับผม ส้มผักส้มผัก มาส้มผักโอ้ ส้มผักปลาแดกบองครับผม
กินหยังก็บ่แซ่บเก็บไว้ล่ะ
มามาลวกลิ้นวะ ว่าแล้ว <laughs> ซุปกินข้าวหมอเนาะ มามาครับผมกินน้ำเขาน้ำกันครับ ปลาแดกบองสมผักครับนี่ปลาแดกโตได้พี่น้องเนี่ย ตำโตเลยได้บ่ฟักเลย ฟักเดี๋ยวก่อนมันว่า บ่ขามันเป็นตอนเป็นตอนโอ้ยหลายไหล สมผัก แซ่บบ่แซ่บก็กินโลดเพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเอง บ่มีสิทธิ์จ่มให้ผู้ใด คันบ่ล้างให้ปั่นเอาเลย
อิหยัง
มันติดกินติดกินอยู่ เป็นประกาศหินประกาศหินนู่นนะ
ต้มผัก
อืม เฮาบ่ล้างน้ำเขียวออกนะ
อืม
ล้างก็จืดเนาะ ปวดขาบ่ได้นั่งจักทีได้บ่
ไปนั่งลงปุ๊บปวดหม้องหลังหม้องนี้นอนหลาย
แอวเฮายืน
นอน
มันแพ้แอวเด้องานยืนตลอดเนาะ คือต้องยืนตั้ง6 โมงล่องเลยแล้ว ปลาแดกบองแต่ว่าตำโตเลยครับผม ซื้อเขามา160 บาท บ่ฟัก ปลาแดกปลาสอยแม่มหยังบ่ขาบนี่นะ
พอดีละกับปลาแดก
อืม เข้ากันปานหยังวะ ตำบักขามใส่ ตอนบักขามมันเป็นตัวเป็นตอนตอนอยู่ วันว่าสิไล่หยังต่อไปแว่นมันมาอีกล่ะ ที่บ้า
เขามาแต่เช้าเลยบ่ ออกมาปั่นผ้า2 โมง บ่เห็น
อืม มาเอางานออกไป มาจมให้เขา ว่าเขา เอางานแซมเปิล เฮ็ดหลัง กูเขียนบอกอยู่เอาคือบ่บอกกันแล้วว่าอยู่ มาจมให้เต้าหัวฟังเลยเนี่ยเป่าเต้าหูกูอยู่เนี่ย
มันบ่ได้ปั่นยางไว้เนาะ
ขอบคุณหลายๆครับผม มากินข้าวนำกันเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย เฝ้ากินเฝ้าโรงงาน มีเวลาพัก30 นาทีหนึ่งหมานบ่หมานบ่เงินอบต แถวบ้านบ่คือดอก ลงบ้านคนละคนละคนหนึ่งเนาะมีบ้านเดียวบ่ลงสองคน
เนี่ยผมได้200
บ่
ในก็ได้แต่เบอร์ ให้บ้านเจ้าของ200
โอ้คุณดวงตัวนี้ มาคุณดวงเขาครับผม
เหยียดเอวค่ำ
ผมไม่ได้เบิ่งทั้งหลังนะครับผม แซ่บแซ่บคุณดวงมาเด้อ เป็นยังไงภูเก็ตฝนตกบ่ครับหนาวบ่ กลับมาแต่เมืองนอกตัวหึงคุณดวง ดีแต่ว่าแวบๆไปเมืองนอก แวบๆกลับมาอยู่บ้านดีแต่ว่า อ๋อมีร่มครับผม ไต้หวันกับมื้อนี้อุ่นขึ้นครับผมเมื่อวานนี่หนาวแห้ง เมื่อวานนี่หนาวแห้งครับไต้หวันทั้งหนาวทั้งลม มื้อนี้มีแดดอุ่นขึ้นแล้วนะครับลมอยู่แต่ว่าอุ่น อาทิตย์หน้าน่าจะอุ่นเบิดอาทิตย์แหละครับผมเบิ่งพยากรณ์อากาศ21-22 องศาครับผมพอดีพอดีเนี่ย บ่มีผักก็เลยกิน สมผักเป็นผักเอา บ่กินผักบ่ได้หรอกครับผม เฒ่าแล้ว <laughs> เฒ่าแล้วบ่กินผักเองแต่ ระบบขับถ่ายบ่ดีนะครับ เฒ่าแล้วสิได้เฒ่าอีกอยู่ ฟาด น้ำหนาว7 องศาบ่คุณแน่น อยู่นี่มื้อเช้านี่13 14 องศาครับ มาสวยมากประมาณ18 องศา ขอบคุณคุณดวงครับผมขอบคุณตะวันเลี้ยงเป็ดครับ กินข้าวแลงกินเด็กหน่อยกับลูกน้องกันแล้ว เย็นเย็นคุณดวง ออกข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวเหรอครับ ไปข้างนอกเนี่ยบ่ใส่เสื้อแขนยาวบ่ได้เลย เป็นไข้เป็นหนาวครับบ้านนี่มันหนาวชื้นไหมครับผม หัวเปียกพุ่นเด้ มันเป็นจั่งใดบุเป็นอองแนวประเทศเกาะเนาะครับผม ประเทศเกาะ เจ้านายก็ย้านว่าเขาเป็นไข้เด้สูไปข้างนอกสูใส่หมวกเด้อว่าซั่นเด้อเหงื่อเด้อเป็นไข้เด้อว่าซั่นจม ขอบคุณหลายๆครับที่บ้านหนึ่งเป็ด ขอบคุณมากๆนะครับ ลูกน้องไปที่โรงงานแล้ว เวลาก็เร็วเร็ว เวลาพักของเขาเดี๋ยวแม่มแม่มแม่มจะเบิดแล้วเนาะ งานมันเฮ็ดยากมั้งครับ งานซิลิคอน เหนียวเฮ็ดยากใช้ยาก บอกง่ายตัวใช้ยาก ขอบคุณที่บ้านเลี้ยงเป็ดนะครับขอบคุณคุณดวงนะครับผมดวง Channel นะครับผม ที่มาเป็นกำลังใจครับผมสนธยาไม่ค่อยได้ไล่หรอกครับ แต่คมปลาคมดินไปตัวนี้ตัวแดนหรอ เฮ็ดไปเพราะรักษาช่องไว้ครับผม คลิปเงายังไม่ได้ลงเลยคลิปเงา คุณดวงอยู่ภูเก็ตได้ลงคลิปดูเนาะ กับข้าวกับบ่มีเมนูเฮ็ด ไปซื้อเนื้อมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวครับ บางคนเขาก็กินมาม่า ว่าหันนี่น้องทอดไข่ น้องอยู่นำกันทอดไข่ครับ กินง่ายๆเลยครับผมเฮ็ดแนวกินเนี่ยกินง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเนาะมันเวลาโดยจำกัดเวลา บ่มีวันหยุดเนาะ งานเร่งใส่ตุ๊ดกินนะครับ ข้างในมีปลาแดกบอง ซื้อมาบองเองก็ปลาแดก ปลาแดกบองก็ทอดเนื้อ ก็ตัวเขาลงคอครับ ขอบคุณ4 ล้านดวงใจนะครับ เขาเจียงครับผม ปลาแดกบองครับ ปลาแดกบองสมพักทอดหมูเบิดแล้วล่ะ <laughs> เลิกงานนอนหลับปานตาย ตื่นขึ้นเขาว่ายังคือว่าเพิ่นว่าอีหลีเด้อ เมี้ยนหนีจากก็ได้พี่น้องเอ้ย เมี้ยนแล้ว เมี้ยนแล้ว โรงงานนะครับผม ไล่ทีละนิดละน้อยไป โรงงานแล้วครับ โรงงานแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับผม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับผม เราเป็นกำลังใจให้ มีแดดครับมื้อนี้ มีแดด มีแดด อุ่นอยู่ครับ ถือว่าอุ่นอยู่ครับผม ถือว่าอุ่นครับ ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ เฮ็ดงานแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม